สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาบอกวิธีการปลูกตะไคร้ในกระถางนะคะ ให้แตกกอดีกอใหญ่นะคะ ปลูกอย่างไรให้งามนะคะ ตะไคร้ในกระถาง เป็นการปลูกประหยัดเนื้อที่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อบ้านเรามีความคับแคบ แล้วก็พื้นที่น้อยนะคะ เราสามารถตั้งวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ อย่างพื้นที่บ้านเราก็มีไม่มากนะคะ ก็สามารถปลูกไว้มุมบ้าน อันนี้เราก็ปลูกไว้มุมบ้านของเรานะคะ และการตัดก็แสนง่าย ไม่ยุ่งยาก พื้นที่ไม่มากก็สามารถปลูกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันดีกว่าค่ะก่อนอื่นเราก็มาตัดต้นก่อนนะคะ วิธีการปลูกแบบนี้เราก็จะตัดต้นออกจากต้นที่เราปลูกในกระถางเดิม อันนี้โดยไม่ต้องแช่น้ำนะคะ คือตัดออกมาให้มีรากติดแบบนี้นะคะ ก็จะลงปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆ เราซื้อมาจากตลาดเราก็แช่น้ำไว้ประมาณสามคืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถลงปลูกได้เลย เมื่อเราได้มาอย่างนี้แล้วเราก็ตัดใบออกนะคะ ตัดใบดูขั้วตรงนี้ห่างออกไปประมาณหนึ่งนิ้วเราก็ตัด ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ พร้อมลงปลูกเวลาตัดเราก็ยกกอเลยนะคะเอาที่มีรากติด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการปลูกนะคะ ไม่ต้องนำไปแช่น้ำ สามารถปลูกได้เลยนี่นะคะ อย่างน้อยก็ติดมาประมาณสองเส้น แบบนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัสดุในการปลูกกันค่ะ หลังจากที่เราตัดใบเสร็จเรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ในการปลูกของเราก็เป็นมะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถาง หลังจากนั้นก็เป็นดินร่วนผสมด้วยทรายหยาบนะคะ แล้วก็มูลไก่ตากแห้ง สามอย่างผสมรวมกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นชั้น ชั้นแรกก็คือปูด้วยมะพร้าวสับ ชั้นที่สองก็เป็นดินร่วน สูตรดินนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกก็ใช้ดินถุงก็ได้ หนึ่งชั้น หลังจากนั้นมะพร้าวสับอีกหนึ่งชั้น แล้วก็สลับกันอย่างนี้สองชั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปลูกต้นหนึ่งประมาณสี่หนึ่งกระถางประมาณ สามถึงสี่ ต้นก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเราปลูกแออัดมากเกินไปก็จะทำให้ ต้นตะไคร้ของเรา เวลาเจริญเติบโตก็จะแออัดนะคะ จะได้ต้นที่ไม่อวบ เวลาทิ่มแล้วก็จิ้มลงไปนะคะ ปลูกตามแนวนอน จะได้แตกกอดี นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มะพร้าวสับโรยด้านบน เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็โปะด้วยดิน ปลูกนะคะ ด้านบนโปะบางๆก็พอเมื่อดินยุบเราถึง โปะเพิ่มไปใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกระถาง หลังจากนั้นรดรดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในร่มประมาณเจ็ดวัน เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แล้วก็วางกลางแจ้ง เพียงเท่านี้ ต้นตะไคร้ของเราในกระถางก็จะงามดี มีกอไวให้เราได้กินเร็วๆนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ